ยินดีตอนทเข้าวสุซองน้องตุกสาลาวสัมเนื้อแชแนลมื้อนี้น้องตุกสิพาทุกคนมากินยำจีนเนาะอาหารสุดฮิตของลาวในตอนนี้เลยเนาะทุกคนมาเลยมาเบิ่งกันเลยเนาะว่าเราจะกินแนวหรือเพื่อนค้าอายราคาคิดหนึ่งเก่าพันเนาะมีซาลาเอออันนี้เก่าอันนี้แม่เด้อมีอันนี้แม่เด้ออันนี้ยอ อันนี้มีหมูเออยิบถือ,ถอละหน่อยละหน่อยนี่มีเฟืองบกักกะไลเนาะทุกคนนีอามากนเด็กกดยิบซะเลยอาบักะทองเลยนี่พักนอกมีเห็ดหลายๆลายอย่างเนาะทุกคน

นี่เลี้ยเลยเ็อันนี้แสบเลยยำจีนปีกตีนปีกตีน ติ๊กไม่ยุบเดียวเ้ยบนสายเนะะาะจับดวลจับหม้อแล้ปก็อ่ะสิสิบสิบแปดเอาคือขอหาสิบคือ ห้าสิบพันอ้เขาลืมแผ่นตะหูนี่ออเอาบรเเ็ณใครมาเหยยากกินหลายขนาดสอนางโอเคพอแล้วเนาะห้าสิบห้าสิบหกพันห้สิบพันก็ได้

เผ็ดเอดอยากแม่น้ามันดื้อได้หนเผ็ดเจ็บเสียด้อ น้ำตาลเป็นไหมเออน้ำตาลแล้วก็มีพริกเผาหรือว่าเจวลีนเจวสีดํ เดีวลรก็ได้อ <laughs> สาวแซ่บกาแฟกโ้เคาขยปันเดี๋ยวอืมเฮ้ยชักเทียวเอ,อือดเลยเนื้อเจอ้าห 12, <000. S 2> นึ่งเทือ12,000นี่มาแล้วอ,อ่ะอเป็นตาแซ่บมาเด้อปุดิยากเด้อปุดิยาก <laughs> เรียากมาเด้อยากทุกคนวันี้มาข้ามากินอ่นยำจีนอาหารสุดที่คอง คนลาวนี่ผักข้าทองเลยก็แซ่บก็จะออกแบบสมเพลคเข็มสมเพลคเข็มนึ่มอ่ะอร่อยมากผักข้าทอง กินนนนนนะทุกกคยงงิอต่ัี้องตุกมากินนี่ยยำจีนอยู่แถววันอาหน้าปั๊มน้ำมันบ้านนาสะก้างเนาะเป็นแถวอยู่แถวหน่อยแก้วปาขี่รถออกจากเฮือนน้องตุกมากับประมาณสิบนาทีเลนะทุกคนสิบนาทีสิบห้านาทีเท้าโบเบนเนาะเท้าแบนอยู่ไลบอลนี่ก็รู้สึกว่าน่าจะใกล้เนาะแต่ว่าก็โบก่ายบันเดอร์ทุกคนเด้อขึ้มาแล้วก็รู้สึกแบบว่าแซ่บเนาะ เป็นแบบอ่ามบลุ่นโบอ่าใบทำงานเนะาะขมักกินแบบยำจีนยำยำจ,จีนเนี่ยอ่าปิ้งจีนเนาะเป็นอาหารชุดพิตของคนลาวมาดือ้อมากินกันเ้อะหมดมีโอกาสได้ขึ้นมาอนคิวรถสายเหนือทางนี้เนเดี๋ยวสิไปอัปเดตราคาอ่าคิวรถสายเหนือเนิ่ตอนนี้เนาะมาราคาเท่าเดิเ้อแล้วเนะี๋ยวไปกันเลยรถไปหลวงน้ำท่าท่าเลยละหลวงน้ำท่าบอกแก้ว ลงพะบางลงน้ำท่าตามแสนอุดมใจสองแสนห้าอุสองแสนห้าบกแก๊ส่แนปากกลายบวแก๊สสี่แสนเวียงจันเมี่ยงบุฟฟงกูไม่ใ <laughs> อันนี้คือลงพะบางงานสองแสนห้าแอดรถเนาะอันนี้เนาะแอดรถแอดรถส่วนตัวของงานซูเ <laughs> <laughs> ปอร์รถนะครับมีคนมาถาคืนรถหลาย,ลยนะเขาอัปเดตแล้วนีน่นะ ่ไี่เนเก้าสบบาทเก้าสบบอืมเดี๋ยวไปถามมึงเนาะ แล้วค่ะปีรถไปเบียงจันทร์ทอดูเหรอสาวสามเส,ส,มส้น <STE> ห <AL> าไปเสียงขวางทอดูเส้นหกก็จะมีรถลวงพวางเสียงขวางบอแก้วแล้วก็ะล้วงน <fas. S 1> ้ำท่านครอลวงเนาะ <denn, ส> <español> ทุกคนเดี๋ยวนี้นะทุกคนเดี๋ยวนี้นะอันคารถไปเวียงจันคือสามแสนหาไปซื้อขควางคือแสนหกสิบพันกิบส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกระไรสื่ออ่าไปสื่อยำจีนยำจีนยำจีนเามัอนจสื่อยำจีนสื่อยำจีน,ะจนละกันอ่าเป็นอาหารสุดทิดของคนลาวในตอนนี้เนาะวัยรุ่นจะูุ๊จักดีเลยแล้วก็เป็นอาหารแซ่บแ ถ้าทุกคนมาอยากลองเดี๋ยวน้องตุ๊กพาไปเนาะทุกคนเนาะและบบ้วก็สำหรับอันคิวรถเรือรถโดยสารหันมีตลอดมียูตลอดนะไปมาตลอดนาะมีทั้งหลวงน้ำท่าบกแกวเตียงขวางนะครหลวงมจันเนาะราคากัตามที่มูของตุ๊กเดบ,บ่าวไปแล้วก็ราคากัอ่านะครหลวงเมืองจันทก็จนะ,ะมีละนครหลวงเมืองจันท์หัดเหมือนสามแสนหาสิบพันกีบถือว่าราคาค่อนข้าง สูงขึ้นรลายเนาะทุกคนจังได้เอ็นรถเอ็นรถถ้าผู้เรื่อยไปเสียงขวางเลยว่าเอออยากไปเสียงขวางมีแนเนาะสุดก็มีแนเนาะเสียงขวางหลวงพะว่างน้องเขียวสวัสดิ์ติโตหามูแต่เดิมจนคลิปนี้น้องตุกกะซิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคนเป็นกำลังใจให้น้องตุกเห็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายจิ้งบ๊ายบายเด้อ